เผยโฉมหน้าห้าหนุ่มหล่อเด็กในสังกัดเอ ศุภชัย งานนี้อ้ำเห็นแล้วฝากบอกว่า ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการมานานมากๆ เป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมาย สำหรับนักปั้นและผู้จัดละครมือทอง เอ ศุภชัยศรีวิจิตร ที่ปัจจุบันยังคงเดินหน้าเฟ้นหาเด็กมากฝีมือความสามารถมาปั้นประดับวงการ ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาชัยเชื้อ อั้มพัชราภาแฟนคลับ ได้เผยภาพของพี่เอ พร้อมเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่สังกัด พร้อมเปิดเผยว่าพี่เอ ศุภชัย แล้วในรายการนานึกว่าพี่อ้ำเรียกเงินสามล้านบาท หากพี่เอขอให้มาถ่ายรูปคู่กับเด็กใหม่ในสังกัด ซึ่งพี่เอขอผ่อนพี่อ้ำปีละหนึ่งล้านห้าห้าบอกเลยว่าหนุ่มๆทั้งห้าคนมีความหล่อมีเสน่ห์ชวนมองแตกต่างกันออกไป ส่วนจะเห็นสาวอ้ำประกบหนุ่มๆหรือไม่ต้องมาลุ้นกัน